ไม่น่ามาเลย
ห้องเฮาเสด็จแล้ว
เฮ้ย
ไปขึ้นทีเดียวเสด็จแม่ขึ้นไปแล้ว
คุณแม่ต้องไปรับรางวัลก่อนนะ
ลงก่อนไหมค่ะ
ไม่แก่อะไรอีกจะแปดสามปีจะแปดสิบแล้วนะเนี่ยแม่
หมายถึงเสด็จพี่เหรอ
โอ้โห
สิบนิ้วมโนสัมโมทนี
คณะลิเกศรรามน้ำเพชรดึงตัวคุณเจนนิเฟอร์คิ้มมาบนเวทีลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เหล่าบรรดาแฟนๆสุดๆแถมยังสร้างตำนานบทใหม่ไว้อีกด้วยเรียกว่าเรียกได้ว่าคณะลิเกศรรามน้ำเพชรได้เซอร์ไพรส์เหล่าบรรดาแฟนๆกันสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยทีเดียวค่ะเมื่อล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะทางด้านคณะลิเกศรรามน้ำเพชรได้เชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างคุณเจนนิเฟอร์คิ้มมาบนเวทีศรรามน้ำเพชรเรียกได้ว่าถูกใจเหล่าบรรดาแฟนคลับมากๆกันเลยทีเดียวค่ะในละครเรื่องสาปซ่อนรักนั่นเองค่ะโดยทางด้านเจนนิเฟอร์คิ้มเนี่ยได้รับบทเป็นเสด็จแม่นั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหน้าเวทีเนี่ยม่วนจอยสุดๆให้เราบรรดาแฟนคลับเนี่ยเซอร์ไพรส์กันสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่าแม่เจนนิเฟอร์คิ้มเนี่ยทำหน้าที่เล่นลิเกได้เต็มที่มากๆงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านคุณแม่เจนนิเฟอร์คิ้มเนี่ยก็ได้ร้องลิเกด้วยเรียกได้ว่าร้องเพราะเหมือนร้องเพลงแบบทั่วไปเลยทีเดียวละค่ะอ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็โดนแซวโดนอำกันสนั่นเลยค่ะสำหรับคุณเจนนิเฟอร์คิ้มเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
เสด็จแม่
อ้าว ไหนใครบอกดวงแก้วเลิกเล่นลิเกแล้วไง
เฮ้ย
ไม่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ครับ
เอาไม้เอาไม้ให้เสด็จแม่หน่อย
โอ้โหไม่เหม็นมาก ไม่คิดจะล้างไม่คิดจะเช็ด
อืม
ไม่ยังเหม็นขนาดนี้เลยแล้วจะเหม็นขนาดไหนโดยเฉพาะตัวนี้
หมายถึงอะไร
คนละตัวกันแม่
กางเกงในไม่ใส่แล้วนั่งไงอ่ะ
ผมแสดงว่ารู้เมื่อกี้ยืนดูเกงในหนูอยู่หรอแม่
เสด็จแม่
ขา
นี่ไงเสด็จพ่อเสด็จแม่มาแล้วเนี่ยค่ะมาประทับด้านบนก่อน
ทุกคนอยู่ในความสงบห้องเฮาเสด็จแล้ว
เฮ้ย เจ้าไทยไม่ใช่เจ้าเร็ว ต้องประคอง
เดี๋ยวก่อนฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนหมอนข้างมากเลย หมอนข้างปักเพชรอะ
ประคองแม่หน่อย
อ๋อเดี๋ยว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  ค่อยขึ้นทีเดียวเสด็จแม่ ขึ้นไปแล้ว
คุณแม่ต้องไปรับรางวัลก่อนนะ
ลงก่อนไหมค่ะ
ลงก่อนนะ ลงกระโปรง
เออศรรามผม
รับรับไปก่อนเนี่ยค่ะ
อ่ะค่ะรับไปก่อนนะคะ เขาได้ด้วยเหรอ แล้วเดี๋ยวเสด็จแม่จะเอาเงินทั้งหมดนี้นะคะไปบริจาคให้บาร์โฮส
แม่
เพราะว่าเสด็จแม่มองว่าเราหากินรายวันไปแล้วก็เอาตรงนี้ไปใช้
คุณแม่
ทำไม
พาหนูไปด้วยคนได้ไหม เราผู้ชาย
ยังเรียกหาเมียอยู่เลยเมื่อกี้
เออเมียพี่มณีนี่
อะไรยังไง
แม่มาประทับด้านบนเถอะ
วันนี้เธอจะไปประมูลกับฉันไหม
แม่แม่แม่หน้าเวทีด้วยครับแม่ค่ะ
น่าจะให้ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยลงอีกรอบ
ทรมานเขา
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขออภัยขออภัยฮะย่อ
อ่า
ครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ย่อไม่ค่อยได้ข้อเข่าไม่ค่อยดี
ครับ
นี่อะไรกันเนี่ยฮะสุภสิทธิ์สอนสิงห์เกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก
เออเสด็จพ่อช่วยด้วยนะ
ลูกๆเราทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
เสด็จแม่ลูกหนูเสียหายหมดแล้ว
เดี๋ยว
ลูกหนูถูกไล่ปั้มมา
ในนี้ใครเป็นผัวฉันเนี่ย
นี่ไง
มีบรรยากาศเหมือนบาร์โฮสอีกแล้ว
พี่
ใครเป็นผัวฉันเอาเอาออกมาเนี่ย
พี่
พี่แบงค์บอกกับแม่ว่าให้แม่เล่นเป็นอะไรนะ
เป็นเสด็จแม่พี่ยะค่ะ
อ๋อพี่คิมพี่คิมรับรางวัลด้วยฝั่งนู้นลงไปอีกรอบครับ ลงไปอีกรอบ
พูดจริงหรือพูดเล่น
จริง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 
จริงจริงครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับฝั่งนู้น
จริง ไม่มีเรื่องอะไรกันลูกฮะบอกพ่อกับแม่มาสิ
เราก็ลูกหนูถูกสอนสิงตัวไอ้หื่นกามเนี่ยไล่ปั้มมาเนี่ยลูกหนูเสียหายหมดแล้ว
ฮะ จริงๆหรือเปล่าลูกสุภสิทธิ์สอนสิงห์
เสด็จพ่อกระหม่อมฉันได้เป็นห่วงเสด็จพี่กระหม่อมฉันจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้เพราะเห็นว่าเสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชย์แต่เสด็จพี่น่ะฟังกระหม่อมฉันที่ไหนแล้วกระหม่อมฉันก็เลยโมโหเลยแกล้งไล่ปั้มมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะพี่ค่ะ
ก็อย่างนั้น โอ้ น้องเขาแกล้งมาพี่กับน้องเล่นด้วยกันจะเป็นไรไปเล่า
จะมาเล่นอะไรเลยเสด็จพ่อเสด็จแม่ดู
จริงไหมแม่มึง
ดูปากลูกหนูนี่มันจูบปากลูกหนูด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไรลูก สมัยนี้สายวายกำลังมาลูก ทำอะไรลูกก็ถูกเสมอสำหรับแม่
แม่เขาสายวายนะ
วายอะไรอ่ะ
หัวใจวาย
วายชีวา
ใช่
แม่มึงขำ แม่มึงชอบ
เขา แม่ขำอร่อยเลย
กูไม่น่ามาเลย
เออ
สายวายสายวาย เสด็จพ่อไม่เอาอ่ะเสด็จพ่อต้องช่วยด้วยนะมันไล่ไม่ได้ได้นะ
พี่กับน้องเล่นด้วยกันไม่ได้เสียหายอะไรเพราะสืบต่อไปในภายภาคหน้าเจ้ามีพระคู่มั่นที่จะต้องแต่งงานแล้วนะลูก
มันเล่นไม่ได้ ฮะ เสด็จพ่อมาเอาแล้วคู่มั่นอะไรอ่ะ
เออ
เอ้ยเสด็จพ่อ
ก็ต้องมีคู่มั่น
เสด็จพี่มีพระคู่มั่นต้องแต่งงานมีเมีย
ต้องแต่งงานลูก
อ้าวแบบนี้เสด็จพี่สุภสิทธิ์ก็อดมีผัวเลยสิพี่ยะค่ะ
โอ้ยนี่ผ่านหน้าพ่อไปโดนหน้าแม่เองแล้วเนี่ย
เสด็จแม่ไม่อดเสด็จพ่อก็ไม่อด
พ่อไม่อดแม่ก็ไม่อดหรอกลูก
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อนะพี่ยะค่ะ
ยังไง
เดี๋ยวจะพาไปไหนกัน
อ้าวอย่าลืมเรื่องลังเลที่เขาหาว่าเราไปจริงเหรอ
ไม่ ไม่ใช่อะไรนะจำบทไม่ได้
เสด็จแม่ชื่ออะไรพระเจ้าค่ะ
อืม
เอาอยากรู้
ถามนี่ถาม
เดี๋ยวก่อนลูกฉันชื่ออะไรฉันยังจำไม่ได้เลย
ชื่ออะไรก็บอกฉันชื่ออะไร
อินมานี เออให้เขาพูดเขาก็ไม่พูด
แม่เสด็จแม่ชื่ออะไรพี่ยะค่ะ
มันดีลูกฉันชื่อ สุภสิทธิ์
ตามพี่
กับสอนศิลป์
โอ้
จำไม่ได้
สุดยอด
แล้วอ้าวผัวผัวชื่ออะไรผัวผัว
เสด็จพี่
ผัว
ท่านพี่
ว่าไงจ๊ะ
นี่
ไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วนี่หว่า
พ่อกับแม่อยากอุ้มหลานแล้วนะ
นี่ลูก มาอุ้มเราอุ้มหลานเลยลูกหนูยังไม่แก่นะลูกไม่แต่ง
ไม่แก่อะไรอีกจะแปดอีกสามปีจะแปดสิบแล้วนะเนี่ยแม่
หมายถึงเสด็จพี่เหรอ
แม่มึง
โอ้โห
เออไม่ใช่
นี่แม่มาแม่มาให้คนอื่นอำทั้งนั้นเลยเนี่ย
ชอบมากชอบมากๆสนุกมาก
เออ
เคยคือคือเคยดูในในในออนไลน์ไม่เคยเห็นของจริง
ครับ
พอเห็นของจริงฉันมีความรู้สึกว่าโอ้โห นี่คุณเรียงกันมาอย่างนี้เลยอะแล้วได้ใกล้ขนาดนี้โอ้โหบุญ ของฉันจริง
บุญ
ๆบุญที่ได้เงินบุญของฉันจริงๆเดี๋ยวกันนะเอาจริงนะ
อ๋อ
ครับ
ไอ้ที่เขาอำกันเนี่ยมันใช่ใช่ไหม
บอกเขาไปสิเราเป็นผู้ชายไหม
ใช่ทั้งหมด
เสด็จพ่อต้องปฏิเสธเลย
เออ เรามันก็ต้อง มันก็ต้องใจกว้างอะเนาะสมัยเนี้ย
อ๋อ
โลกเปิดกว้างแล้ว
อ่า
อ่า
แต่เราไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ใจกว้างให้ลูกเป็นแบบนี้
เออก็ดีแล้วลูกเป็นแล้วไม่ได้เดือดร้อนหัวพ่อใครอะเนาะ
สิบนิ้วมโนสมโมทนี
นี่
เสียงแหบแล้วมึงอะ นอนซะมั่ง
งานเยอะครับแม่ขา
แม่เขาไม่ได้เสียงแหบนะเขาเสียงเฮี้ยนะ
เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย
เออ
งานเยอะ
อ่ะสิบนิ้วมโน
เสด็จแม่เอาซะหน่อย
สิบนิ้วมโน
ว้าว
สัมโมทนี สัมโมทนี
ร้องต่อสิ
เอาทำนองก่อนเอาทำนองมาก่อน
อ่า
สิบนิ้วมโน สัมโมทนี
อ่า
มันจะออกมาละหมาดหน่อยแม่
เอาแม่เอาแม่สู้เขา
แล้วทำไม
แม่สู้เขา
แล้วทำไมต้องไล่ต่อ
กูว่าแม่กูกลับไปนอนละเมอว่ะ
นี่ดี นี่ดีว่าเมืองไทยเลยนะเนี่ย
สัมโมทนี
สิบนิ้วพนม
เอาจะไปสิบนิ้วมโน สิบนิ้วมโน
มโน
สัมโมทนี
สัม สัมโมทนี
ครับ
สิบนิ้วมโน สัมโม ทนี
เออ
ยากกว่าร้องเพลงฝรั่งอีก
ด้วยสุนทรียรส
ด้วยสุนทรียรส
เจ๊คิมอวยพรเป็นกลอนสด
เจ๊คิมอวยพรเป็นกลอนสด ฮะ
เริ่มเริ่มเกี่ยงกันบอกแล้ว
ให้ท่านทั้งหมด สุขสันต์
ให้ท่านทั้งหมด สุขสันต์ ใครมาชม คืนนี้ ให้เป็นเศรษฐี ทั่วกัน
เออ
โอ้โห
แม่สุดยอด นี่
สิบนิ้วมโน สัมโม ทนี
ยากกว่าร้องเพลงฝรั่งอีก
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็กลายเป็นกระแสหนักมากๆค่ะสำหรับคุณเจนนิเฟอร์คิ้มนั่นเองค่ะที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เหล่าบรรดาแฟนๆสุดๆบุกขึ้นเวทีลิเกศรรามน้ำเพชรงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนเอาคุณเจนนิเฟอร์คิ้มเนี่ยไปแกล้งบนเวทีนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆแล้วทำเอาเสียงฮือฮาลั่นกันสุดๆเลยทีเดียวละค่ะครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นใครก็ติดตามได้ทางด้านเพจแบงค์ศรรามน้ำเพชรได้เลยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตกับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ